สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี TVPOOL
ค่ะพี่บี้ขาแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับบี้นะครับ วันนี้บี้อยากจะมาปล่อยซิงเกิลแรกของผมนะชื่อเพลงว่า
เออ
ดี อี แอล นะครับ ลบเป็นเพลงที่ผมเขียนขึ้นมาเอง แต่งเองเอ่อเป็น co-director เองด้วยนะครับ
ค่ะทำไมต้องเป็นชื่อเพลงนี้คะกับ ดี แอล ที่แปลว่าลบตัวนี้
จริงๆ อยากจะให้มันเป็นชื่อเพลงว่า delete ครับ
อ่า
แต่ว่ามันมีเยอะแล้วอะแล้วก็ในเนื้อเพลงมันมีพูดว่ากดปุ่ม
ค่ะ
delete ได้ไหม
อ
ใช่ครับ ผืมก็เลย
ม
งั้นก็เป็น ดี อี แอล เป็นแป้นพิมพ์บนคีย์บอร์ดเลยไหม
ค่ะ เออเพื่อความเก๋ของแบบชื่อเพลงใช่ไหมคะ
แต่เก๋เด็กอ่านยากนิดนึงนะตอนเนี้ย
นี่มันมันเป็นการซ่อนนัยยะให้คนแบบเอ๊ะสงสัยแล้วก็คลิกเข้าไปฟังเพลง
มีมีความแบบนั้น
นี่แหละ
แต่ว่ามันยากไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ feedback ดีครับ
เออ ถือว่าเป็นกลยุทธ์ของเราด้วยใช่ไหมคะในเรื่องนี้
ใช่ฮะตั้งแต่ซิงเกิลชื่อนอในฝันละที่ทำมาเป่าๆจริง
ค่ะ
ๆ มันต้องแบบนางในฝันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไปแบบนอหนูแล้วก็ในฝันไปเลย
เออ อืม ค่ะ นี่เรียกว่านอกจากบอกว่าแต่งเพลงเองแล้วยัง create ด้วยจริงๆเรามีความคิดจริงๆพี่พี่เองเป็นเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แบบระดับหนึ่งเลยนะคะ
จริง ๆ พอสมควรนะ แต่ว่าคนที่ชื่อคิดชื่อเพลงเนี่ยก็เยอะแยะไปหมดฮะ
เออ ค่ะ
ก็ช่วยกันคิดหมดนะให้คิดคนละสิบชื่ออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็จบที่ชื่อหนึ่งเลย
อื ม ค่ะ แล้ว final ก็ต้องเป็นชื่อนี้
ใช่
ทุกวันนี้ happy ไหมคะกับ feedback ที่หลังจากที่เราปล่อยไปแล้วพี่บี้ค่ะ
ดีใจครับ แล้วก็ยอดดาวน์โหลดเยอะเหมือนกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ยอดในออนไลน์คนดูมิวสิกวิดีโอก็เยอะเหมือนกันนะก็ก็ขอบคุณมากๆ
อืม
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ค่ะ อันนี้มันเป็นเหมือนหัวใจสำคัญเลยนะสำหรับศิลปิน ที่หลังจากเราทำงานเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราแบบว่าปล่อยไปให้แฟนเพลงแล้วแล้วเพลงเรามันแบบเดินทางของมันได้ดีมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจมากๆลุ้นอยู่ทุกวันว่าแบบเฮ้อวิวจะขึ้นไหมเนี่ย
อืม <laughs> ค่ะ
ดูคนจะฟังไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยด้วยช่วงนี้เอ่อมีกระแสของซีรีส์ด้วย
เออ
ผมว่ามีส่วนที่ทำให้คนมาฟังเพลงเยอะขึ้นด้วยเลย
ค่ะ อื ม ถือว่าเป็นกระแสร่วมค่ะ
ขอบคุณซีรีส์ด้วย
ในในรอบ ห้า ปีที่เรา comeback มา ตอนนี้เรารู้สึกเราตื่นเต้นค่ะพี่บี้ขาในการปล่อยซิงเกิล
อืมจะเรียกว่าตื่นเต้นมันลุ้นมากกว่าครับ เพราะว่าบทบาทด้านการเป็นนักร้องของบีเนี่ยมัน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 ไม่ได้ชัดเนาะช่วงนี้เนาะเพราะบางทีบี้ก็มีปล่อยซิงเกิลของจีน
ค่ะ เออ อืม
แล้วก็มีร้อง โอ เอส ที แต่มันจากจีนสักส่วนใหญ่อะแต่บี้ยังไม่เคยมีแบบกลับมาปล่อยเป็นซิงเกิลของตัวเองแบบว่าแบบชัดๆขนาดนี้เลย
ค่ะ อื ม ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าลุ้นกับสิ่งที่ตัวเองผลิตไปกับสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
คนจะต้อนรับเราแค่ไหนเลย
ว้า เรียกว่าวันนี้หายเหนื่อยแล้ว
เอ่อจะเรียกว่าหายเหนื่อยไหมก็อยากหายเหนื่อยครับก็ก็อยากให้คนดูเยอะกว่านี้ช่วยแชร์กันเยอะกว่านี้ครับเพราะว่าเพราะว่าไม่ใช่ปล่อยแค่ซิงเกิลครับปีนี้ผมจะปล่อยเป็น
ค่ะ เออ ค่ะ
อี พี ครับ
ว้า
อี พี ชื่อว่า After the Rain ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดมีประมาณหกเพลงนะฮะแล้วก็อยากจะเล่าถึง
อืม
ความความลำบาก ในการเวลาเราเจอเจอพายุฝนเนาะแบบว่า
ค่ะ
ฝนตกหนักแค่ไหนเราต่อให้เราไม่มีร่มเนี่ยเราก็จะไปถึงฝั่งที่เราอยากจะไปถึงให้ได้เลย
อืม ค่ะ ว้ายถ้าไรใจ ถ้าใจเราสู้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ระหว่างทางมันอาจจะเจออะไรที่มันเป็นทำให้เราเจ็บตัวบ้างเป็นแผลบ้างล้มบ้างเนี่ยก็อยากให้แบบลุกขึ้นมาแบบว่าลุยต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เรียกว่าแบบว่าน่าสนใจมากๆเลย แต่ว่าหลังจากนี้เราจะต้องทำงานหนักมากๆเลยนะคะพี่บี้ค่ะเนื่องจากว่ามันมีหลาย อี พี มากๆเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า <coughs> อย่างเพลงนี้เนี่ยที่ผมแต่งขึ้นมาผมก็แต่งจาก
ค่ะ
เอ่อเป็นเรื่องราวของ เราด้วยแล้วก็เพื่อนสนิทด้วยฮะที่เราแต่งขึ้นมาด้วยกันมันมีความแบบว่า
ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งที่เลิกลากันไปกับผู้หญิงเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นเนาะบางทีคือเราเลิกกันเรายังงงอยู่เลยว่าเอ้าทำอะไรผิด
ค่ะ เออ
เออทำอะไรผิดไป
ใจมันซับซ้อนเนาะมนุษย์เรานี่เนาะ
เออไม่รักกันเหรอแล้วแล้วแล้วที่ผ่านมามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำทำให้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทำให้คนคนหนึ่งเขาวนลูปอยู่กับที่เดิมแบบว่า
อืม
ไม่สามารถที่จะลืมความรักครั้งนี้ได้เลย
ค่ะ
และเพลงต่อๆไปเนี่ย มันก็เป็นเรื่องราวที่แตกแตกแตกต่างกันไป
อืม
อืม
ก็ถือว่าถ่ายทอดความรู้สึกที่บางคนได้เจอกับเหตุการณ์นั้นจริงๆ แต่ว่าเราพูดออกมาไม่ได้ พี่บี้เองก็จะเป็นตัวแทนของเพลง ที่เราจะสะท้อนให้คนเหล่านี้ได้ได้กลับมาฮึบอีกครั้งหนึ่ง
ประมาณนั้นนะแล้วก็
ค่ะ
อี พี นี้มีความมีความเกี่ยวข้องกับฝนด้วย
อืม
เพราะถ้าสังเกตดีที่ชื่อ อี พี มันชื่อ After the Rain นะเพราะแต่ละเพลงก็มีความแบบว่า
ค่ะ
มีกลิ่นกลิ่นของฝนแล้วก็มีแบบว่า
ว้า
อุปสรรคที่เราจะเจออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็เป็นแนว dark แนว dark สำหรับคนที่ช่วง hurt hurt เพราะวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็จะ hurt บ่อย
ใช่ก็จะแบบถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ละกันให้กับคนที่กำลัง
ค่ะ เออ
hurt อยู่
ค่ะ นี่ช่างภาพของเราเอ่ยนะผู้กำกับ <laughs> เดี๋ยวต้องฟังเลยนะคะเพลงนี้นะ After the Rain นะเตรียมเลย
ไว้ ยังไงอ่ะ ฟังเลยนะต้อง ฟังเลย
แต่ว่าหนูย้อนมาของ เอ็ม วี ของเพลง อี แอล หน่อยเห็นว่าบางช่วงของซีนมีแบบภาพขาวดำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับจริงๆมันเป็นแบบว่าเป็นภาพวินเทจที่ผมผมกับผู้กำกับชอบอยู่แล้วฮะแล้วเลือกที่จะ
เออ ค่ะ อื ม
choose เอ่อซีน เหล่านี้มาใช้อยู่ใน เอ็ม วี ด้วยเพราะว่าจริงๆผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบแบบ
ค่ะ
feel กล้องที่มันนิ่งมากอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมจะชอบชอบแบบ
อื ม
มีการโยกมีโชกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าในการที่แบบ
อ๋อ
movement ของภาพอะไรอย่างเงี้ยผมชอบผมชอบแนวประมาณนี้
ค่ะ อืมแต่ก็ไม่ถึงเอ่อไม่ถึงขั้นที่จะเป็น long take เลยใช่ไหมคะแต่ ว่า
Long take long take ก็เป็นมี plan อยู่อาจจะเป็นเพลงต่อไปครับ
อืม ค่ะนี่ นะต้องรอติดตาม
long take ไม่ง่าย
ค่ะ นอกเหนือจากของ part ของการเป็นศิลปินแล้วพี่บี้หายังจะมี part ของการเป็นนักแสดงซีรีส์เรื่องล่าสุดเลย
ใช่ฮะ
เรียกว่าตอนนี้เรารู้ตัวหรือเปล่าว่าเราเป็นสามีแห่งชาติ
โอ้โห แม้ยูนิคอร์น
ค่ะ
คนดูเยอะมากเลยอย่างแรกต้องแบบขอบคุณแฟนๆจริงว่าชอบในตัวละครที่ชื่อเลียมด้วยแล้วก็ชอบซีรีส์เรื่องนี้เนาะเพราะว่าทีมงานทุกคนคือแบบว่าทุ่มสุดตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ละฝ่ายที่ไม่ได้รับหน้าที่ของเป็นของตัวเอง แต่ก็ไปช่วยอีกฝ่ายอื่นๆด้วย
ค่ะ เรียกว่า
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังอะผมเห็นการทำงานของทุกคนของแม้ยูนิคอร์นคือโหดจัด
อืม
คือบอกได้เลยว่าแบบเหนื่อยอะ
ค่ะ อืม
แล้วแค่ต่อให้ผมอยู่ร่วมงานพวกเขาแค่ ห้าหก คิวนะฮะ แต่ว่าผมก็ได้สัมผัสถึงความยากลำบากของการถ่ายทำของพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างผมดีใจมากกับ บทตัวละครที่ผมได้มีส่วนร่วมในการ ออกแบบเรื่องบท
ค่ะ
ออกแบบเรื่องตัวละครอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อืมหมายถึงว่าพี่บี้เองก็คือเข้าไปช่วยตัวนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าบทตอนแรกที่มามันเป็นภาษาไทยครับ
อ๋อ
แล้วก็พอจากภาษาไทยมันแปลเป็นภาษาจีนบางทีมันอาจจะไม่ได้แปลได้ความหมายที่มันถูกต้องอะไรขนาดนั้นไง
ค่ะ อืม
แล้วก็เราก็ต้องปรึกษากับผู้กำกับว่า
ค่ะ
พี่ไก่ว่าเราสามารถที่จะเพิ่มเติมอะไรจากตัวที่เท่าที่ผมรู้จักตัวเลียมมาเนี่ย
อืม
ผมจะสามารถที่จะดีไซน์ออกแบบเลียมในท่าในในในทางของผมได้ไหมเลย
ค่ะ
ซึ่งพี่ไก่เขาเป็นคนที่แบบว่าเปิดกว้างมากเขาสามารถที่จะให้เราแบบออกแบบได้เลยบี้
อ๋อ
ถ้าบี้รู้สึกว่าบี้รู้สึกรู้จักเลียมพอเนี่ย
อืม
บี้แบบช่วยพี่หน่อย แบบ
ค่ะ
เขียนบทออกมาให้พี่หน่อย
อืม
กับสิ่งที่เลียมควรที่จะพูด กับสิ่งที่เลียมควรที่จะความรู้สึกมีความรู้สึกต่อเสี่ยวหยูขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บี้ก็ถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเลย
อืม เพราะว่าหลังจากที่พี่พี่พูดแล้วขนลุกมากๆเพราะเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลยนะ เพราะว่าหลังจากที่เราดู เจ็ด อี พี ทั้งหมดแล้วมันแบบสุดยอดมากๆพี่พี่หาจนเนี่ยทุกวันนี้กลายเป็นแบบพี่พี่ขึ้นแท่นเป็นสามีแห่งชาติกระทู้ตอนนี้นะคะกระหน่ำเลยทีเดียว
ด้วยด้วยบทที่เป็นเลียมเนี่ยเขาเขาเป็น
ค่ะ
supporter ที่ดีอยู่แล้วเขารักไงคือคือบี้ว่าคนเราถ้าสมมติว่ารักใครมากๆคนหนึ่งอะต่อให้เขาไม่ได้อยู่กับเราเราก็ยังคงรักเขาแหละ
อืม ค่ะ
ด้วยด้วยฐานะของเรามันก็พอมีเนาะแบบว่ามันก็ช่วยได้ก็ช่วยอะไรครับ
อืม ค่ะ นะคะสุดยอดมากๆแล้วพี่พี่ทำงานกับทางคุณไอซ์เป็นยังไงบ้างคะ
คุณนายนี่คือผมเจอวันแรกผม shake hand กับเขาเลยผมว่าแบบคุณทำได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ อืม
อืมคุณคุณคือนักแสดงที่ผมเจอมาไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนหรือประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยเป็นนักแสดงที่ผมไม่มีวันลืมเลยว่าความเก่งและความขยันและก็ความความเป็นนักแสดงของเขามันชัดมากอ่ะ
ค่ะ อืม
เขาคือนักแสดงตัวจริง
ค่ะ
บางทีเรายังคิดอยู่เลยว่าว้าวไอซ์ทำขนาดนี้เราก็ต้องเราก็ต้องทำให้ดีไม่งั้นบางทีมันเป็นคนละเวลกันอ่ะ
ค่ะ
คือการบ้านที่เขาทำมา
เออ
กับการบ้านที่เราทำมามันของมันมันมันแบบอยู่เลเวลเดียวกันหรือเปล่าถ้าเราทำไม่พอเราแสดงถึงขั้นเขาไม่ได้
ค่ะ อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็ยังดีที่ผมตั้งใจ
อืม
ทำมาทั้งหมดก็เลยรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่เราได้เข้าร่วมกันที่ร้านอาหาร
อืม
เป็นสิ่งที่ผม ได้มีมีมีส่วนร่วมได้ได้เล่นกับไอซ์เนาะก็ก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า
ค่ะ
ผมมันไปกับสิ่งที่ผมได้แสดงกับไอซ์มากๆเลยไอซ์ส่งมาบี้ส่งไป
อืม เพราะว่าเป็นซีนที่ข้างหลังเป็นวัดอรุณด้วยหลายๆอย่าง
ถูกต้องความเป็นไทยมากๆครับร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
สวยมากครับ
โอ้แล้วเรื่องเรื่องเนื่องจากว่าทางพี่ไอเองต้องต้องบอกว่าออกสำเนียงความเป็นจีนด้วยอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากด้วยใช่ไหมคะพี่พี่พี่คะ
ยากยากสำหรับเขานั้นไม่ยากมากนะผมถามเขาว่านี่คุณพูดจีนได้หรือเปล่าคุณเคยเรียนที่จีนมาก่อนหรือเปล่าเขาไม่เคยเขาไม่เคยเลยฮะเขาจำจาก
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จำจากเป็นคาราโอเกะมาแล้วก็สิ่งที่เก่งกว่านั้นก็คือ ทุก dialogue ที่เขาพูดออกมาเขารู้ meaning หมดเลยอ่ะ
นี่แหละคือความทึ่งมากเลยนะคะ
เป็นอย่างมาก
ค่ะอย่างเรื่องเรื่องเรื่องสำเนียงเงี้ยทางพี่พี่เองเข้าไปช่วยไหมคะเรื่องว่าออก accent ว่าจริงๆแล้วสำเนียงจีนจะต้องประมาณนี้
จริงๆพูดชัดอยู่แล้วครับแค่มีตอนแสดงเหมือนเขามีถามผมคำสองคำว่าคำนี้เขาพูดถูกไหมบี้บอกว่าคุณพูดได้ชัดมากดีแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ดีแล้วไม่ต้องแก้แล้ว
อืมอย่างพี่บี้ฝากถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับก็ฝากถึงฝากซีรีส์นะฮะ Bad Unicorn นะที่ตอนนี้ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของเมืองไทยอยู่นะครับแล้วก็อันดับสี่ของโลกยังไงก็ฝากแฟนๆนะช่วยกันแชร์แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนเยอะๆนะครับเชื่อว่ามันจะไปได้ อันดับหนึ่งของโลกไปเลยนะครับแล้วก็พี่ฝากโรงเรียนด้วยพี่อยากฝากโรงเรียนที่ผมกำลัง
ค่ะ
เอ่อจะเปิดใหม่นะฮะสิงหาคมนี้ชื่อโรงเรียน
อืม
Next Idol ครับ
ค่ะ
เป็นโรงเรียนสอนเต้นสอนร้องเพลงแล้วก็สอนร้องสอนเต้นสอนร้องเพลงสอน
อืม
acting ครับ
ค่ะ ก็เป็นเด็กเจนใหม่ๆจะได้คนที่มีความสามารถจะได้แบบว่าได้โชว์ทักษะ
ใช่ได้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 เพิ่มความสามารถที่โรงเรียนเราแน่นอนเพราะว่าคุณคุณครูที่เราคัดมาเนี่ยแต่ละคนเป็นแบบว่า
ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
เป็นระดับประเทศระดับโลกก็มีอ่ะ
อื ม
แล้วก็เราก็อยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้ปกครองที่เอาเด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนของเรา
ค่ะ อ่า
นะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวครับโรงเรียนอยู่ที่จามจุรีสแควร์
ว่านะคะก็หนีเข้าเรื่องนี้เลยในฐานะที่พี่บี้เองก็เป็นคุณพ่อเจนใหม่
อ่ะฮะ
เรามีวิธีการเลี้ยงลูกยังไงบ้าง
เลี้ยงลูก
ค่ะในสมัยนี้ที่บอกที่ต้องต้องตามกระแสด้วยหรือว่าอะไรที่ใหม่ๆอาจจะแบบสมัยก่อนอาจจะสอนไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ เออเข้าใจเข้าใจในสิ่งที่แต่ว่าบี้ว่าบางอย่างคือรุ่นพ่อแม่ของเราที่สอนมามันก็ยังมีผลกับมีผลดีกับเอ่อลูกของเราที่เป็นเจนนี้เนาะแต่บางอย่างมันก็แค่ปรับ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 กันใช้กันไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าการสอนลูกเนี่ยบางอย่างเราก็อาจจะไม่ได้สอนถูกร้อยเปอร์เซ็นต์บางอย่างเราก็ต้องศึกษาจากหนังสือ กับจากออนไลน์
ค่ะ
ที่มันมีผู้มีประสบการณ์ความรู้อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้นแล้วก็ก็มา
ค่ะ
ใช้กับบี้กับกิฟใช้การผสมด้วยกันแล้วก็บอกลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อย่างทุกวันนี้กระแสโซเชียลมันค่อนข้างรุนแรงเนาะมีหลายๆด้านที่บางอย่างบางอย่างก็เป็นสื่อที่ไม่ควรเสพอะไรเงี้ยเรากังวลไหมว่าบางทีลูกเราโตเราต้องต้องอยู่กับเทคโนโลยีแล้วจะต้องต้องเห็นในด้านที่ไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราจะบอกเขาตลอดว่าสิ่งที่เขาเห็นอ่ะบางอย่างมันไม่ได้เป็นความเป็นจริงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะ
คอนเทนต์ต่างๆเราก็ต้องกรองเนาะก็ก็นี่คือความเป็นจริงเนาะมันคือความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสกรีนตั้งแต่
ค่ะ อืม
mindset ของลูก
ค่ะ
เขาก็จะรู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเขาต้องกรองยังไงเขาบางอย่างที่เขาไม่ควรดูบางอย่างที่เขาไม่ควรเสพเขาก็จะ
อืม
สไลด์มันไป
อืมสุดท้ายพี่พี่ค่ะอย่างคุณภรรยา มีเวลาว่างไหมคะที่จะบอกว่าออกไปเดทกันอะไรใดๆบ้าง
นั่นน่ะสิช่วงนี้แบบว่าเดินสายเพลงเดินสายซีรีส์อย่างเงี้ยเยอะพอสมควรก็
<laughs> ค่ะ โอ้ ค่ะ
ก็ขอแค่เจอหน้าที่บ้านนี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่า
นี่ <laughs> อันนี้ก็ happy แล้วเนาะ
มีความยากแล้วเออแค่นี้ก็ happy แล้วแค่ได้เออแบบอยู่ด้วยกันเล่าประสบการณ์แบบแบบแชร์กันว่าวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างเจออะไรมาบ้างแค่นี้ก็ดีใจแล้วแต่ว่าเมื่อไหร่ก็จะพาเขาไปเที่ยวเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เหนื่อยมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ นี่แต่ก็มีแผนในใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีจริงๆว่างเมื่อไหร่ก็พาไปเที่ยวตลอด
<laughs> นี่นะคะเติมความหวาน